ตัว WILDTRAK 4x2 bi Turbo ตันตะลันตะลันตะลันตะ LED มาพร้อม Daylight รูปตัว C หรือว่า C Cam นั่นเองนะตัวนี้เพิ่มระบบความปลอดภัยด้านหน้านะครับ เพิ่มในส่วนของมุมมองด้านหน้าถึง 360 องศา Oh my god ได้
Three, two, one.
ตันตะลันตะลันตะลันตันตันสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแตงโมฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถที่อยู่ด้านหลังโมเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว WILDTRAK 4x2 bi Turbo นะคะ ราคา 1 0 0 0 0 1 ล้านขออภัยค่ะ 1,159,000 บาท และตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ที่จะต้องเพิ่มเงินแค่เพียง 10,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวโมมาพาชมด้านหน้าตัวรถเลยว่าเขามีอะไรเด็ดนะคะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมด้านหน้ากันเลยจ้า มาชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่าตัวนี้มีอะไรเด็ดๆนะคะ เจ้าตัวด้านหน้าบอกได้เลยว่าไฟตัวนี้เป็นไฟ LED มาพร้อม Daylight รูปตัว C หรือว่า C-Cam นั่นเอง ที่จะให้ในส่วนของความสว่างเพิ่มในยามค่ำคืน และมาดูด้านหน้าของตัวโลโก้ สัญลักษณ์ตัว Ford ค่อนข้างจะโดดเด่น ในเรื่องของสัญลักษณ์นะครับ ไม่ว่าจะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ของรูปตัว Ford นั่นเอง และมีตัวกล้องด้านหน้านะ ตัวนี้เพิ่มระบบความปลอดภัยด้านหน้านะครับ เพิ่มในส่วนของมุมมองด้านหน้าถึง 360 องศา ประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนนะคะปลอดภัยมากขึ้นเลย และเจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้วยกันนะคะถึง 4 จุดเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ กำลังมองหารถที่ ตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็สมรรถนะต้องยอมรับเลยว่าตัว Ford เขาสร้างมาโดดเด่นด้วยกันเลย โมไม่ โลเลเลย ถ้าอยากจะเดินเซมาด้านหลัง ด้านข้างเดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันต่อเลยจ้า มาดูด้านข้างเลยตัวล้อบอกได้เลยว่าตัวนี้ ลูกค้าได้แต่งเป็น ล้อแฮนด์คุกขอบ 18 อันนี้บอกได้เลยว่าตุ๊ดชอบมากๆ <laughs> แล้วมาดูตรงนี้ต่อเลยจ้ะ ตัวนี้บอกได้เลยว่ากระจกด้านข้างมาพร้อมไฟ LED และมีกล้องมองข้างๆนะคะ บอกได้เลยว่าตุ๊ดก็ชอบเช่นกัน เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ตุ๊ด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 อยากจะนำเสนอ ด้านท้าย ตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างเก๋ slender โอเค เต้งเต้ง <laughs> ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์บอกได้เลยว่าเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นของตัว WILDTRAK มีอักษร WILDTRAK ค่อนข้างจะชัดเจนตัดกับสีรถ วิ่งไปไหน โอเค รู้ว่า WILDTRAK แน่นอน และด้านหลังก็ยังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ที่จะเพิ่มความปลอดภัยด้านหลังเมื่อเราเหยียบ เบรกจะทำให้มุมมองด้านหลังสร้างความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าเมื่อขับขี่บนท้องถนนอันนี้ ตุดก็โอเคเช่นกัน และมาพร้อมกล้องด้านหลังที่ เปิดมุมมอง 360 องศาด้านหลัง เพิ่มความปลอดภัยด้านหลัง อันนี้ตุ๊ดก็อยากนำเสนอ พร้อมในส่วนของเซ็นเซอร์ถึง 4 จุดเลย จะบอกได้เลยว่าเวลาเราขับเคลื่อนถอยหลังเข้าที่จอดในที่แคบๆ ตัวนี้ก็อยากจะแนะนำในส่วนของระบบความปลอดภัยของตัว WILDTRAK ตัวนี้ อันนี้ก็อยากจะนำเสนอคุณลูกค้าเช่นกันจ้ะ เดี๋ยวมาชมภายในห้องโดยสารกันเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจสำหรับตัว WILDTRAK คันนี้มาเลย Oh my god ด้านในค่อนข้างหรูหราฮารุฮาราปาร์ตี้พร้อมในส่วนของอะไรเอ่ย ด้านหน้าเป็นหน้าจอที่รองรับในส่วนของการสัมผัส มีรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay อันนี้ตุ๊ดชอบและมีส่วนของหน้าจอดิจิตอลหน้าปัดด้านหน้า และมีพวงมาลัย multifunction อันนี้โอเคมาก ๆ เลย เป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชมวันนี้ถูกใจกันบ้างหรือเปล่ากับรุ่นที่มาแนะนำในวันนี้กับรุ่น WILDTRAK bi Turbo สำหรับสุดท้ายนี้โมก็จะขอปิดคลิปกันเลยสำหรับคนใดที่ ชมอยู่แล้วอยากจะได้รถนะ โมก็อยากจะแนะนำในส่วนของรุ่นนี้ไว้เป็นตัวเลือก วันนี้โมก็ฝากไว้สุดท้ายด้วยกับ การกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโมด้วย แตงโมฟอร์ดวันนี้โมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้าวันนี้ บ๊ายบาย
Moly, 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 moly.